เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX Legend สองร้อยห้าสิบ Twin BRIGHTON นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับผม คันนี้สวยๆเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยสีสวยๆเลยนะ สีเดิมนะครับ เป็นสีเขียวนะจากโรงงานนะ อ่า เขียวเหนียวซับนะครับผม คันนี้เครื่องเดิมจากโรงงานเช่นกันนะครับผม ขับขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผมโช้คได้เป็นโช้คเดิมจากโรงงานเช่นกันนะ เป็นโช้คของ วาย เอส เอส นะครับผม สวยๆเลยนะคันนี้ อ่าโช้คได้มาเป็นโช้ค upside down นะครับ สีทองนะ เท่ๆเลย ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆเลยนะครับผม คันนี้ใหม่มากๆนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มาให้นะคันนี้ สวยมากๆเลย เงาๆเลยนะ เครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากนะครับ กริบๆเลย รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะสภาพโดยรวมยังสวยๆอยู่เลยนะ ใครได้ไปคุ้มๆเลยครับคันนี้ โซ่สเตอร์สวยใสสะอาดมากนะครับผม อ่ะล้อยังเงาๆอยู่เลยนะ ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผม เอาไปขับกันเท่ๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันดีกว่าครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่น โลนะครับผม มาฟังเสียงท่อกันเลย เสียงเพราะๆเลยนะครับ สไตล์สองสูบของ Twin นะ คันนี้เปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ คุ้มมากๆเลย ประหยัดไปเกือบครึ่งเลยนะ คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย